กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนาย yuji กับ game Summoners War Chronicles นะฮะ โดยคลิปในวันนี้นะครับผมผมจะมาทำการรีวิวนะฮะ artifact ระดับตำนานนะผมซึ่งจะเป็น artifact ระดับใหม่นะครับผมซึ่งสูงกว่าระดับฮีโร่นะฮะหรือว่าระดับสีม่วง
คลิปนี้สปอนเซอร์โดย Yada Game Center ครับ ครับเติมเงิน game มือถือเกือบทุก game ราคาโคตรถูก ถูกจริง ๆ นะครับ ลองไปเทียบดูได้ งานดีเครดิตแน่น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อ้ออย่าลืมบอกว่ามาจาก yuji นะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ
ซึ่งจะหน้าตาประมาณนี้นะครับผม นี่ประมาณนี้เลยนะฮะ โดย artifact แบบใหม่อันนี้นะครับผมก็จะเป็น artifact ที่จะสามารถใส่ได้เฉพาะ monster ในบางตัวที่มันกำหนดเท่านั้นนะฮะ โดย หนึ่ง ชนิดนะครับผมจะสามารถใส่นะผมถูกล็อกให้ใส่ได้เฉพาะในตัวนี้ธาตุนี้เท่านั้นนะฮะ อย่างเช่นตัวอ่า artifact นะครับปาโลออกล่าอันนี้นะฮะจะสามารถใส่ได้เฉพาะตัวแวนมืดของผมเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นตัวอื่นใส่มานะฮะเป็นแวนไฟแวนแสงแวนนู่นนั่นนี่นะผมก็จะไม่สามารถใส่ได้นะฮะโดย artifact ระดับตำนานนะครับผมแค่ค่าสถานะเพียวๆนะฮะก็จะสูงกว่า artifact ระดับฮีโร่บวก สิบห้า แล้วนะฮะแค่ยังไม่บวกนะเออมันมันเยอะมากนะครับและที่ที่นั้นนะครับผมตัว skill ที่มันเสริมมาพิเศษนะครับผมมันเฉพาะเจาะจงกับตัว monster ตัวนั้นๆเลยนะครับมันจะไม่เหมือนกับพวก artifact สีม่วงนะฮะหรือว่าระดับฮีโร่เนี่ยที่มันจะเป็นแบบค่าสถานะแบบองค์รวมนะฮะโดย artifact ระดับตำนานในบางตัวนะครับก็จะส่งผลนะฮะเวลาที่เราทำการอัปเกรดมันระดับสูงๆนะฮะเช่นบวกหกบวกสิบสองบวกสิบห้าเนี่ยมันจะมี skill พิเศษเพิ่มเติมเข้ามานะฮะซึ่งอย่างเช่นนะครับของตัวปาโลออกล่าของผมนะฮะก็ ปกตินะครับมันจะทำการเพิ่มระยะเวลาเกี้ยวโกรธนะครับผมห้าวินาทีในกรณีที่กำจัดศัตรูได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราทำการตีบวกสิบห้าได้นะฮะความสามารถพิเศษนะครับผมก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะในกรณีว่าติดสถานะโกรธนะครับ damage ที่ skill นี้ทำได้จะเพิ่มเติมจากปกติเข้าไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะและทุก skill ของการโจมตีนะผมจะเป็นการโจมตีแบบทะลุ buff นะครับก็คือเกราะอมตะก็ทะลุหมดนะครับแต่ว่ามันต้องทำการตีบวกสิบห้าเท่านั้นนะฮะอีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวธาตุแสงนะฮะ fairy แสงนะครับซึ่งโดยปกตินะฮะตัวนี้ถ้าเกิดใส่เข้ามาเนี่ยในตอนเริ่มต้นใน arena หรือว่าศึกชิงดินแดนนะครับผมจะแปะ buff ปีกให้เพื่อนๆในทีม ห้า วินาทีนะฮะในเลเวลศูนย์เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำการตีบวกนะฮะถึงขั้น หก ขึ้นไปนะผมผมตีไปขั้น สิบห้า กันละกันนะฮะจะเพิ่มคุ้มกันนะครับผมเป็น แปด วิตอนเริ่มต้นนะฮะแล้วก็เร่ง cooldown ของ skill ตัวเองอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้ตรงเนี้ยคือเด็ดเลยนะฮะเร่ง cooldown skill สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเด็ดมากๆนะครับซึ่งความสามารถพวกนี้นะฮะมันก็เลยทำให้นะครับตัว monster บางตัวที่สามารถทำการตีบวกสูงๆได้เนี่ยมันเก่งแบบก้าวกระโดดได้เลยนะครับโดยมันไม่ได้มีแค่ตัว monster ระดับห้าดาวเท่านั้นนะฮะมันก็จะมีระดับสี่ดาวโผล่เข้ามาอีกด้วยนะครับโดยวิธีการหา artifact ระดับตำนานนะครับก็จะมีอยู่สามวิธีด้วยกันนะฮะก็ จะไม่รวมในส่วนของตัวกิจกรรมแจกนู่นนั่นนี่นะฮะ ก็จะมีการเปิดกาชาซึ่งก็จะมีพวกตู้ raid ต่างๆนะครับผมมีตู้ สี่ถึงห้า ดาวนะฮะ ตู้ธรรมดานะครับ ก็จะมีพวกแต้มไม้อีกด้วยนะฮะ ก็คือเป็นการการันตีต่างๆนั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งที่เพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็คือใช้ตัว ลูกแก้วผนึก artifact สีเงินนะครับในการเหมือนจะเป็นใบสุ่มกาชาอันนึงนะฮะหรือว่าใช้ตัวเพชรแดง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ในการเปิด สิบ roll ก็ได้นะฮะอีกส่วนหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นการผสม artifact นะครับก็ แต่เดิมนะฮะเมื่อเราทำการผสมระดับสีฟ้าเนี่ยสามอันเนี่ยโอกาสมันจะออกสีม่วงคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนนะฮะจาก สิบเปอร์เป็น ยี่สิบห้าเปอร์นะครับผมแต่จากสีม่วงไปเป็นสีส้มเนี่ยมันจะเป็นแค่ สิบเปอร์นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็คือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเกิดติดปุ๊บเนี่ยมันจะออกมาเป็นระดับตำนานนะครับแต่นะฮะมีโอกาสแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมที่จะเป็นระดับตำนานแบบ ห้า ดาวนะฮะโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่ ดาวนั่นเองนะครับแต่ไหนแล้วนะฮะก็ลองผสมกันเลยแล้วกันนะครับผมดูซิว่าจะเกลือไหมนะฮะมีกลิ่นครับมีกลิ่น มีกลิ่นครับมีกลิ่นนี่ได้สามครั้งนะฮะดูนับหนึ่ง สอง สาม นั่นไงเกลือล้วนๆเอาอีกทีหนึ่ง สอง สาม เอ้ยไม่เกลือแต่ก็เป็นของสี่ดาวนะฮะแต่ถามว่าโอเคไหมก็ก็โอเคนะครับเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับก็สำเร็จอย่างยอดเยี่ยมนะฮะสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัว craft ระดับห้าดาวนะฮะตรงนี้ก็จะใช้ตัวเศษ artifact ระดับตำนานนะครับผมห้าชิ้นเนาะซึ่งได้มาจากการย่อย artifact ระดับตำนานนั่นเองนะฮะก็คืออันนี้จะเป็นการันตีแบบห้าดาวเลยนะครับในส่วนของเงื่อนไขในการอัปเกรด artifact นะฮะในกรณีที่นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการทำการตีบวกสิบห้าบวกหกบวกสามอะไรพวกนี้ฮะแต่เดิมเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเงื่อนไขในการอัปเกรดเท่าไหร่นะครับของ artifact ระดับสีม่วงเนี่ยเวลาเราทำการอัปเกรดเนี่ยมันก็จะเป็นใช้วัตถุดิบเดียวกันนะครับผมเหมือนกันทั้งหมดเลยนะฮะโดยการตีบวกสิบห้าบวกสิบสองบวกเก้าอะไรพวกนี้นะครับแต่ในกรณีที่ถ้าเกิดมาเป็นตัว artifact ระดับตำนานเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขพิเศษโดยทุกๆการตีบวกสามบวกหกบวกเก้าบวกสิบสองบวกสิบห้านะครับการตีบวกนะฮะมันจะต้องใช้ตัวละครซ้ำครับผมเป็นเศษตัวละครในตำนานนะฮะซึ่งเศษตัว artifact ระดับตำนานตัวนี้นะฮะก็จะไม่ได้ต้องใช้ตัว fairy เหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นตรงนี้นะฮะแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นธาตุเดียวกันก็ได้นะครับก็คือ ของ artifact ของ fairy อันนี้นะครับผม fairy น้ำของผมเนี่ยก็ใช้ของธาตุแสงธาตุมืดอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับใช้ธาตุอะไรก็ได้เลยนะฮะไม่ต้องซีเรียสว่าต้องเป็นธาตุน้ำเท่านั้นนะครับซึ่งการที่เราทำการตีบวกสิบห้าได้นะฮะเราจะเป็นที่จะต้องมี artifact ตัวหลักหนึ่งใบนะครับแล้วก็ห้าใบที่เพื่อทำการอัปเกรดนะครับก็คือบวกสาม หนึ่งใบ บวกหก หนึ่งใบ บวกเก้า หนึ่งใบ บวกสิบสอง หนึ่งใบ บวกสิบห้า หนึ่งใบ รวมทั้งสิ้นนะฮะเป็นหนึ่งใบหลักแล้วก็ห้าใบซ้ำเพื่อทำการอัปเกรดนะครับและสำหรับนะฮะ artifact ตำนานที่น่าสนใจในช่วงนี้นะครับก็ ผมจะคัดออกมาให้นะฮะซึ่งมันค่อนข้างคุ้มค่านะผมที่จะปั้นขึ้นมาใช้งานนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมที่ผมจะแนะนำเนี่ยเพื่อนๆต้องดูด้วยว่านะครับเพื่อนๆมีตัวละครตัวนี้อยู่ด้วยหรือเปล่านะฮะเพราะว่าถ้าเกิด artifact แม้ว่ามันจะดีแค่ไหนก็ตามแต่นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัวนั้นนะฮะ ตัวที่สามารถใส่ได้นะผมมันก็จะไม่มีประโยชน์นะครับตามนั้นนะโอเคเริ่มต้นด้วยตัวแรกของผมนะฮะก็คือศรัทธาแห่งเซเลสเทียนะครับผมหรือว่าตัว fairy น้ำนะครับด้วยความสามารถของตัว artifact ตัวนี้นะฮะในกรณีที่เราทำการตีบวกศูนย์นะครับเมื่อใช้ skill Fairy Blessing ในขณะที่เราทำการลิงก์อยู่นะฮะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำการฟื้นฟู mana ให้กับ summoner ในทีมหนึ่งหน่วยนะครับแต่ถ้าเราทำการตีบวกสามขึ้นไปนะฮะจะเพิ่มความสามารถในการสร้างเกราะให้กับเพื่อนๆในทีมที่ fairy น้ำเนี่ยฮะทำการ heal เข้าไปแล้วมันเกินจาก Max เอช พี สูงสุดนะครับเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เกินนะฮะ heal แล้วก็สร้างเกราะ บอกเลยว่าถึกมากนะครับเพราะว่า fairy น้ำเนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ทำการ heal เดี่ยวได้ค่อนข้างรุนแรงมากที่สุดในเกมนะครับและเมื่อทำการตีบวก สิบห้า ได้นะฮะตัว Fairy Blessing นะครับผมเวลาที่ทำการใช้งานในขณะที่ลิงก์นะฮะมันจะการันตีนะครับผมเพิ่ม mana หนึ่งหน่วยให้กับ summoner ในทีมนะฮะนั่นหมายความว่า skill นี้นะครับก็จะเป็น skill จากใช้ mana ห้าจะเหลือแค่ mana สี่เนาะเพราะว่ามันคลิกหนึ่งมันเพิ่มเด้ง mana นะฮะแล้วก็ heal ทีนึงนะครับผมก็สร้างเกราะแบบหนาเตอร์นะครับคือตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราทำการใส่ artifact ให้นะฮะแล้วก็ทำการตีบวกสิบห้าได้เนี่ยมันเป็นน้องๆโพแสงเลยครับผมบอกเลยว่าดีมากนะครับมันไม่ใช่แค่ทำการเร่ง cooldown ของ monster ในทีมนะฮะมันเร่งเกจ ultimate นะครับผมแล้วก็สร้างเกราะแล้วก็ heal เลือดของ monster ให้กับเราด้วยนะครับตัวต่อไปนะฮะ fairy แสงนะครับศรัทธาแห่งเฟรนนะฮะอันนี้ก็รีวิวไปเมื่อกี้นี้นะครับก็พูดซ้ำก็ได้นะฮะในกรณีที่นะครับผมตีบวกศูนย์นะฮะแปะ buff ปีกให้เพื่อนในทีมนะครับต่อเริ่มต้น turn ห้า วินาทีนะฮะเหมือนกับตัวเซตทองเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้แค่มี artifact เอามาใส่ในทีมก็ใช้งานได้แล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดเราทำการตีบวกหกขึ้นไปนะฮะเมื่อเราทำการตีบวกหกขึ้นไปเนี่ยก็จะเพิ่มความสามารถในการเร่ง cooldown skill ของตนเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะฮะบวกสิบห้าก็ไม่ได้เพิ่มเติมอะไร skill มากขึ้นนะผมแค่เพิ่มความสามารถให้มันเร่งได้ไวขึ้นนะผมแปะปีกได้นานขึ้นแค่นั้นเองนะครับผมซึ่งดีมากๆเลยนะเพราะว่ามันเร่งได้ทุก skill เลยนะครับ skill Q skill E เร่งได้หมดเลยนะฮะตัว fairy แสงก็เลยสามารถทำการใช้ skill ได้บ่อยจัดๆนะครับต่อไปนะฮะ fairy มืดนะครับ ในกรณีที่นะฮะถ้าเกิดทำการตีบวกศูนย์นะครับก็ใช้ Fairy Blessing นะครับก็ทำการ buff ดาบให้กับเพื่อนในทีมนะฮะทั้งหมดเลยนะครับผมเลเวลหนึ่งนาน สิบ วินาที แต่ในกรณีที่นะฮะเราทำการตีบวกเก้าได้นะครับความสามารถจะเพิ่มเติมมากขึ้นนะฮะก็นอกเหนือจากการ buff ดาบแล้วนะครับตัว Fairy Blessing นี้นะครับมันจะทำให้ศัตรูรอบๆนะฮะที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับผมในแถวนั้นนะ ติดสถานะหลับแบบการันตีนะครับ ก็ เจ็ด วินาทีเลยอะเหมือนกับติด stun ชัวร์ๆเวลา heal บวกสิบห้า ก็เพิ่มความสามารถพิเศษเฉยๆนะครับ โดยไอความสามารถในการ heal ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณได้ดู skill ของตัว Fairy มืดแล้วเนี่ย คุณจะเห็นว่ามันจะมี passive ที่สามารถทำการ ใช้ skill Fairy Blessing ได้แบบอัตโนมัติรัวๆอยู่นะฮะ นั่นก็คือมันจะสามารถทำการแปะหลับได้แบบรัวๆเลยนะครับผมสำหรับ monster หรือว่าตัว summoner ที่พลังโจมตีสูงสุดนะครับผมต่อไปนะฮะปาโทออกล่านะครับหรือว่าตัวแวนมืดนะฮะอันนี้ก็แนะนำให้ถ้าเกิดใครมีนะผมหาปั้นมานะฮะเพราะว่าเด็ดมากนะครับโดยความสามารถเดิมๆของมันนะฮะก็คือเมื่อกำจัดศัตรูได้นะผมจะทำการเพิ่มระยะเวลาเอฟเฟกต์โกรธเกรี้ยวนาน ห้า วินาที ซึ่งไม่ค่อยดีนะครับแต่มันจะมาดีที่ตอนบวกสิบห้านะฮะก็คือความสามารถของการโกรธนะครับมันจะเพิ่มมากขึ้นนะฮะก็คือ damage จากเดิมเนี่ยมันเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์นะผมคราวนี้จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็นะครับทุก skill ของการโจมตีของตัวแวมมืดตัวนี้นะฮะนอกเหนือจาก ulti แล้วนะครับจะทำการโจมตีแบบทะลุ buff เหมือนกับตัว ดี เค น้ำสมัยก่อนเลยนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นกับทุก skill ด้วยนะครับซึ่งในสถานะโกรธของตัวปาโทออกล่านะฮะหรือว่าตัวแวนมืดนี้นะครับเร่ง cooldown skill ของตัวเองนะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือคูณสองนะครับทุก skill ของพี่แกนะฮะ mana สามอีกด้วยนะครับคือตัวเนี้ยบอกเลยว่าตึงระดับหนึ่งเลยนะครับต่อไปนะฮะ ฉีห่าวนะครับหรือว่าตัวลิงน้ำนะฮะ อันนี้เนี่ยความสามารถเดิมๆของมันนะครับผมถ้าเกิดตัวฉีห่าวทำการปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังของฝ่ายศัตรูสำเร็จนะครับผมจะทำการเด้งเลือด สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเอฟเฟกต์เสริมพลังหนึ่งอันที่ทำการปลดได้นะครับแต่ถ้าเกิดทำการบวกสิบห้าแล้วนะฮะความสามารถจะพุ่งพูนขึ้นไปอีกนะครับผมก็คือทุกการโจมตีลบ buff นะครับผมของตัวฉีฮาวจะไม่สามารถถูกต้านทานได้นะฮะก็คือจะเป็นการันตีล้าง buff ชัวร์ๆทุกคิดนะครับที่ทำการล้างได้นะฮะ คือเด็ดมากอะถ้าเราเอาความสามารถตัวนี้มาได้นะครับนั่นหมายความว่าตัวลิงน้ำของเพื่อนนะฮะไม่จำเป็นที่จะต้องมีตัวแม่นยำเอฟเฟกต์เลยนะครับคุณสามารถเอามาใส่สถานะพลังโจมตีล้วนๆได้เลยนะครับบอกเลยว่าโหดมาก นะฮะควรปั้นติดบ้านไว้เลยนะครับเพราะว่าแต่เดิมมันก็โหดอยู่แล้วนะฮะเจออันนี้เข้าไปนะครับเอาสถานะแม่นยำเอฟเฟกต์ไปใส่พลังโจมตี ใส่ความถึกใส่ crit damage นะครับผมตัวแตกแน่นอนนะฮะแล้วก็เร่งความแรงในการฟื้นฟูเลือดของตัวเองนะผมเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปต้าเฉิงนะฮะหรือว่าลิงแสงนะครับความสามารถแต่เดิมนะฮะของตัวนี้นะครับในกรณีที่นะฮะตัวลิงแสงทำการพัฒนาการหรือว่าล็อกขาสำเร็จเนี่ยจะทำการ buff โล่ให้กับตัวเองหนึ่งครั้งแต่มีเงื่อนไขนะฮะคือ skill นี้ cooldown สิบวินาทีต่อครั้งนะผมแล้วก็ทำการล็อกหลายตัวภายในครั้งเดียวเนี่ยเอฟเฟกต์นี้ก็ทำงานเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับก็คือจะไม่ทำงานซ้ำซ้อนกันนะฮะแต่ตรงนี้นะฮะเมื่อทำการตีบวกสิบห้านะครับความสามารถในการ buff โล่มันจะถึงเลเวลสามนะฮะซึ่งถึกมากตายยากจัดนะครับผมก็ ตึงนะฮะแต่เดิมมันก็ตึงอยู่แล้วนะผมคราวนี้ตึงหนักกว่าเดิมนะฮะพอ buff โล่ต่อเนื่องเลยเลเวลสามแล้วประเด็นก็คือนะฮะ skill นี้ไม่มี cooldown นะครับผมมันทำให้นะฮะสามารถทำการแปะ buff โล่ให้กับตัวเองแบบต่อเนื่องได้เลยนะครับบอกเลยว่าตึงนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราไม่ทำการตีบวกสิบห้าเนี่ยมันก็จะมี cooldown ด้วยนะครับคือแทบจะตายยากแล้วนะฮะในกรณีว่าถ้าเกิดเราทำการบวก artifact ตัวนี้ไประดับสูงๆนะครับสำหรับ monster สี่ดาวผมจะแนะนำแค่สองตัวนะฮะก็คือตัววากาบอลแสงนะผมหรือว่าดาเรียนอันนี้เนี่ย skill ติดตัว Knighthood นะฮะเมื่อทำงานนะผมจะทำการร่ายเอฟเฟกต์อมตะให้กับตัวเองสามวินาทีนะผมก็คือจะถึกขึ้นแบบมหาศาลเลยนะครับ ประเด็นคือ Knighthood เนี่ยมันทำงานบ่อยนะฮะแล้วมันก็จะทำการกางอมตะแบบ auto ของตัวเองเนี่ยบ่อยจัดนะฮะเมื่อทำการตีบวกสิบห้าได้นะครับก็ Knighthood ทำงานนะฮะปลดเอฟเฟกต์ลบพลังของตัวเองสองอันนะผมแล้วก็กางเกาะอมตะนานห้าวินะครับบอกเลยว่าเด็ดดวงมากๆนะฮะสำหรับตัววากาบอลมืดนะครับจูเบลอันนี้เนี่ยก็เป็น artifact เฉพาะทางนะฮะแต่เดิมเนี่ยความสามารถหาก monster ฝ่ายศัตรูนะผมได้รับเอฟเฟกต์ลดระยะเวลา cooldown นะผมใน arena หรือว่าศึกชิงดินแดนนะครับจะเพิ่มเกจ ultimate ให้กับ summoner พรรคพวก สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ถ้าเกิดทำการบวก สิบห้า นะครับมันจะกลายเป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งความสามารถแต่เดิมของตัววากาบอลอันนี้เนี่ยมันก็จะทำการต่อต้านของ monster ฝ่ายศัตรูที่มันทำการเร่ง cooldown อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับมันทำให้ศัตรูเนี่ยจากทำให้ cooldown ไวขึ้นนะผมกลายเป็น cooldown ช้าลงนะครับแต่ประเด็นก็คือเมื่อเราเอาตัวนี้ลงไปนะครับ ศัตรู cooldown ไม่ขึ้นไม่พอนะฮะเกจ ultimate เราเด้งขึ้นแทนนะครับอย่างตึงนะฮะถ้าเกิดไปเจอพวก ดี เค มืดอะไรพวกนี้นะฮะลองกรีดการ์ดน่าดูนะฮะโดยสำหรับ artifact ในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นตู้ของ Fairy นะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เพื่อนๆนะฮะสามารถหาตัว Fairy ได้ค่อนข้างง่ายนะครับทำให้สามารถหาตัวซ้ำเมื่อทำการอัปเกรดบวกสิบห้าได้อย่างไม่ยากในช่วงนี้นะฮะและตัว monster ที่มี artifact ระดับตำนานในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีแค่แปดตัวเท่านั้นนะครับผมซึ่งมีน้อยนะครับก็เหมาะสมสำหรับการเปิดเพื่อทำการอัปเกรดนะฮะ เพราะว่ายิ่งนานไปนะผม monster ยิ่งเยอะนะฮะพอ monster ยิ่งเยอะนะผมโอกาสหลุด rate ก็จะยิ่งเยอะตามนะครับมันจะทำให้เพื่อนๆนะฮะสามารถทำการอัปเกรดโบสิบห้าได้ยากมากขึ้นนะครับสำหรับตัวเด็ดที่ผมว่ามานี้นะควรจะได้อัปเกรดบวกสิบห้าให้ได้ไวมากที่สุดนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็รีบอัพไปก่อนนะฮะแต่ก็อย่าลืมนะครับเราก็ต้องมีตัว monster ตัวนั้นด้วยนะอ่าโดยกรณีที่นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ดวงไม่ดีดวงซวยนะครับผมเปิดหลุด rate นะฮะการันตีล้วนๆนะครับผมมาแต่สี่ดาวนะครับผมโดยถ้าเกิดเพื่อนๆซวยถึงขนาดนั้น game ก็ยังใจดีก็มีโหมดพิเศษนะครับผมในการ craft ตัว artifact ระดับห้าดาวแบบชัวร์ๆให้กับเพื่อนๆหนึ่งไปในกรณีที่เพื่อนๆมีตัวแกน artifact นะครับผมซึ่งแกน artifact นี้ได้มาจากอะไรเราจะได้รับแกน artifact นี้มาจากการย่อย artifact เกรดระดับตำนานนะครับซึ่งก็จะเป็นพวกระดับสี่ดาวที่เราเกลือมานะฮะถ้าเกิดเราได้สี่ดาวมาเยอะนะครับผมต่อสี่ดาวห้าใบที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับผมมันเท่ากับตัวห้าดาวหนึ่งตัวของเราเลยนะฮะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมได้ ห้า ดาวมาก็ต้องมานั่งสุ่มกันอีกทีหนึ่งก็อ่ะเดี๋ยวผมทำการย่อยให้ดูนะฮะอันนี้ผมไม่ได้ใช้นะผมก็ย่อยทิ้งไปเลย อ่ะก็จะได้ตัวแกนนะครับผมแกน artifact มานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับเรื่องตัว artifact ระดับตำนานนะฮะก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับใครถูกใจนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยกันละกันนะครับผม See you again นะฮะเราจะเปิดทุกคนสวัสดีครับ ไปละครับผม
Ay, ay, ay.